สวัสดีครับผมผู้พันไก่ผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวไก่อีกแล้วนะครับตัวไก่ ไอ ดี หนึ่งเลยครับมาดูว่าจะมีใครให้เล่นไหมนะครับเราไปทดสอบสังคมกันเลยไปเลยนะครับ
กูเตะออกไปเยอะแล้วแหละ เอ้าเด็กเป็ด
ผมไม่เข้าใจเลยฮะแรงคุณก็สูงนะทำไมคุณทำตัวแบบต่ำมาก <laughs> มันด่าผมด้วย
First blood. Double kill. Double kill.
First blood. Double kill. Triple kill.
Inside me, I'm fading.
Double kill. Triple kill.